สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาส่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่นั่งขับแบบขาอิสระนะคะ ที่ไปรษณีย์ตัวนี้คือรถไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้คือรถของร้านนะคะกำลัง ถ่ายนะคะขึ้นรถ ไปรษณีย์นะคะขึ้นรถไปรษณีย์นะคะกำลังดึงขึ้นรถไปรษณีย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ สองแถว จานคู่นั่งขับขาอิสระเครื่องหยอดข้าวโพดนะคะตัวนี้ ทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทาง วันนี้มาส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่นั่งขับ แบบขาอิสระนะคะ คานเป็นคานนี้เป็นคาน เป็นคานสองชั้นนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือเมตร 50นะคะ ระหว่างร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ตัวนี้ตั้งไว้ที่70นะคะ ตั้งไว้ที่70เราสามารถปรับได้ ปรับเข้าไปได้65 60 55 50ได้นะคะ ตามใจชอบของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถตัวนี้ได้เลยนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ตัวขาจานกลบนะคะ จานแหวก ตัวนี้จานใบขี้เมา จานใบขี้เมาเป็นจาน16นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นโชค โชคเป็นตัวทำงานของขาอิสระนะคะ ว่าเมื่อตกหลุมตกร่องมันก็จะมีโชคอัพเป็นตัวทำงาน สามารถหยอดได้เหมือนทางราบเรียบได้นะคะ ลงได้พอดีนะคะ เพราะว่าโชคเป็นตัวทำงาน ตัวนี้คือโชคนะคะ โชคอยู่ตรงขานะคะ ตรงขาจานนะคะ ตรงขาจาน ถังข้าวโพดมี3ถังนะคะ ในถังข้าวโพดนี้จะมีจาน สี่หุนนะคะ จาน4หุนข้าวโพดจะลงทีละ2 เมตรระยะห่างของต้นคือ20 เซนแล้วเราก็จะแถมจาน นี้แถมจานนะคะ ตัวนี้จาน แถมจาน3หุนครึ่ง โอ้ตัวนี้4หุนครึ่งนะคะ แถมจาน4หุนครึ่ง แล้วจาน3หุนครึ่งไปให้นะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งมา แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าให้แถมตัวไหน เราก็แถมตามใจลูกค้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือสลักนะคะ แล้วตัวนี้มีเสื้อแจ็คเก็ตแถมด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจร้านเรานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถว จานคู่นั่งขับขาอิสระมานะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางง่ายๆ ไม่มีอะไรนะคะ สนใจทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 094-4699224 ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ